สวัสดียามเย็นครับผม วันอาทิตย์ที่หนึ่ง เดือนกุมภา ปี สอง
โอ้ไปเอา
พันห้าร้อยยี่สิบหกครับ
ไปเอา ไอ้ ไอ้มะรุม
บรรยากาศดีๆยามเย็นครับผม ตลาดสี่ขวาพัฒนาอยุธยาครับ
เอาส้มตำปะ
ไปเอามะรุมก่อนก็ได้ ไปเอามะรุมก่อนก็ได้ค่อยมาสั่ง อืม ตลาดสี่ขวาพัฒนาอยุธยาครับผม
วันนี้วันพระ
ไม่รู้ พรุ่งนี้วันพระพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยซื้อไง
บรรยากาศยามเย็นครับผม บรรยากาศตลาดสี่ขวาพัฒนาอยุธยาครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม
ขอบคุณมากค่ะพี่ ปั่นให้ก่อนพี่ยกมาเลย อ่ะอ๋อโอเค แบงค์จะติดกัน ขอบคุณมากค่ะ
บรรยากาศดีๆครับผม ตลาดสี่ขวาพัฒนาอยุธยาครับ ยามเย็นหลังเลิกงานครับผม สวัสดีครับ